จ๊ะ นงผณี ฟาดหน้าสั่น ปมแฮ็ควงแคลช โดดเล่นมุกใส่แบบไม่ให้เกียรติ เรียกได้ว่าชาวเน็ตและแฟนคลับแห่ผสมโรงวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นเลยทีเดียวสำหรับกรณีที่แฮค วงแคลช ได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวระบายความรู้สึกที่ไม่โอเคอย่างแรง โดยนักดนตรีที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งทางต่างจังหวัด เล่นมุกที่เจ้าตัวมองว่าเป็นการไม่ให้เกียรติต่อเพื่อนร่วมอาชีพ และไม่รู้กาลเทศะใส่จนทำให้เจ้าตัวและเพื่อนพ้องที่ไปด้วยรีบเช็คบิลและออกจากร้านทันที และสืบเนื่องจากกรณีทางด้านนักร้องสาวสายแซ่บสายเอนเตอร์เทน อย่างจ๊ะ นงผณี มหาดไทยก็ได้แชร์โพสต์ดังกล่าวของหนุ่มแฮ็กมายังเฟซบุ๊กส่วนตัว พร้อมเขียนกับแคปชั่นแสดงความคิดเห็นไว้สั้นๆ แต่เจ็บจนหน้าชาว่า อยู่ในสังคมมารยาทสำคัญนะคะ อีกมุมที่ควรเลิกเล่นกันนะ สวัสดีค่ะ ครับ แล้วเรียกชื่ออีกคน ไม่ได้ดูเท่หรือดูฉลาดนะ แต่ดูเสล่อ